ฮะ
เทื่อแรกเดะ
เทื่อแรกที่
แต่งเองใส่
แรกคือ แต่งเองใส่
ตาสองชั้นเอง
ข้อยคุมเฮ็ดว่าซั้น
แต่งหน้าเอง
ใส่ขนตาเอง
ได้นอนบ่
อุ๊ย อาบน้ำก็ชั่วโมงหนึ่งแล้วพี่เอ้ย
นี่ครับเบิ่ง
สระผม เป่าผมหยังอีก
เบิ่ง
นอนเทิงอันนี้ก็
อันนั้นแต่งหน้าเองครับผม
บ่หมายความว่า
เป็นจั่งใด
อาบน้ำแล้วก็แต่งหน้าเลยแม่นบ่นี่
อือ
น้ำแล้ว
ก็แต่งหน้าเลยแม่นบ่นี่
แต่หนูบ่ได้
มื้อนี้ลองแต่งหน้าเองเลยนี่ครับ
ไอ้ต้นเด็กน้อยบ่ได้นอน
แต่งหน้าเอง สมัยตะกี้ก็แต่งเองแหละหมอลำซิ่ง
อ่า แต่ว่าพัฒนากว่าเมื่อก่อนเยอะมากเลยนะ
พัฒนากว่าหลาย
เขียนคิ้วอุ๊ย มันเป็นยากหม้องเขียนคิ้วนี่ล่ะ
นี่ต้องถามพ่อเอก พ่อเอกเห็นตั้งแต่แต่งหน้าเองแรกๆ ให้แม่หน่อยเขียนคิ้วให้ ซุมื้อนี้เขียนคิ้วเองแล้วเดะ
ตะกี้เขียนคิ้วบ่ค่อยตรงกันบ่ค่อยพอกัน
เขียนเท่ากันแล้วตอนนี้
เขียนเท่ากันแล้ว
นี่ครับแต่งหน้าเองครับยอด
พี่มอนก็สภาพเก่า
เดินทาง ไป
แต่งหน้าเองคือกัน
สนามบินอุบลครับ
ถ้าเอาเครื่องสำอางกูไปเดี๋ยวเขาบ่ไหว
อันใดจ้ะ
มันเรียก
ไหนหนูเอาอันไหนไปล่ะ
ต้องไป
ขอดูหน่อย
เราบอกแค่เอาไปเสิร์ฟ
มีน้ำไหมล่ะ
บ่มี
ถ้าไม่มีน้ำก็ไม่เป็นไร
มีการอะไร
อืม ไม่เป็นไร เอาบัตรประชาชน
สามี
ประชาชน เอายัง
เอาแล้ว
ไป จำนั้นต่อ
แม่ตื่นแล้วบ่
แม่
บ่ทันตื่น
พักผ่อนอยู่นะคะ
ตื่นไปอาบน้ำโอ้ตื่นมาเข้าห้องน้ำแล้ว
เพิ่นจะต้อง
แล้วก็มา
ก็ไปนอนใหม่
ปกติคือน้องต้องได้กราบแม่ก่อนสิไปไส ต้องได้บอกได้กล่าวแม่เพิ่นก่อนเพื่อ คือเพิ่นก็สำบายอกสำบายใจเดะ แต่ว่าคันมื้อใดแบบฉุกละหุก ไปนำหาแม่บ่พ้อเพิ่นจะมีความพะวงในหัวใจก็เลย ต้องบอกกล่าวกันก่อน
ใจอีกอะสามสิบบาท
ช่วงมื้อนี้แปลกๆครูหมอนตื่นแต่เช้า
ก็เลยว่าลองเบิ่งบ่เป็นหยัง
มื้อนี้ไปงานเช้าจ้าพ่อ
ก็ว่าอยู่ปกติครูหมอนต้องตื่น
ลุงโทน
ก็มาอยู่
บ่ายต้องตื่นค่ำแล้วก็น้ำบ่อาบประมาณนั้น
บอกว่า แปลกๆ ตื่นแต่เช้าว่าซั้น
มื้อนี้แปลกตื่นแต่เช้าอาบน้ำแต่งหน้าเรียบร้อย
ก็วันนี้มีงานเช้าก็ตื่นเช้า
แต่ก่อนก็แต่งเองนะครับ ตอน
มันจะง่าย
ไปลำซิ่งก็แต่งเอง
ปกตินี่เห็นครูหมอนห้าโมงแลงเนาะ
ปกติเพิ่นสิตื่น
ถ้ารถออกบ่ายสามก็เห็นบ่ายสามค่ะ รถออกกี่โมงเห็นเท่านั้นค่ะ เราต้องใช้เวลาให้มันคุ้มค่า ก็คือนอนจนถึงวินาทีสุดท้าย
บอกแล้วบ่
อื้อหือการนอนคือยา
บอกแล้วไปถ่ายอยู่อั่น สนาม
พี่มนต์อิงเป็นคนมักนอนมากๆ
บ่
อีหลี แบบว่าปฏิเสธบ่ได้เลยว่าเจ้าของเป็นคนมักนอนมาก
ไปสนามบินอุบลครับ
เฮ็ดจั่งใดจั่งสิเซามักนอนก็บ่รู้
โลโอ้ยเกิดหยังมา
อุ๊ย มันแล่น อั่น เล่นทรายแบบ
ลมพัดดีดี
มันม่วน
อิหยังก็บ่รู้อะ มันตื่นเต้น
ไปเรียนเล่นหมอก
มันดีดอิหยังก็บ่รู้ อีโดน่ะ
เขาแต่เรียนในหมอก
แล้วพอมันแล่น
แต่ว่าเล่นในทราย
ดีดีก็โผล่หัวออกมาจากกรงบัดทีนี้
ก็มาเบิ่งกัน
อิหยังอะ ผู้ใดเป็นหยังอะ ว่าซั้น
สงสัย
สงสัย เดี๋ยวพี่หมอนจะให้ไปเบิ่งอีดีดีเด้อ แต่อีโตนแต่อีโตน อู้แม่น ไปเบิ่งไอ้ดุกดิกก่อน
ขึ้นเครื่องเท่าใดเกาะเก้าโมงบ่
เก้าโมงจ้า
มันดีอย่างหนึ่งไอ้ เอฟ ซี เพิ่นมาเพิ่น
เนี่ย น้องน้องใส่เสื้อพร้อมเด้ ใจเย็น ใจเย็นก่อน ดูสินี่ใครอยู่ในกล้องนี่ หนูเห็นนี่ไหม ตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กอะตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กอะตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กเพิ่นอยากหยอกเฮา เพิ่นอยากหย่ำเฮาติล่ะ เพิ่นอยากหย่ำเฮาติล่ะเนาะ เสียใจค่ะ คุณไม่ได้ย่ำเรา ใช่ล่ะน้องดีดี ไม่ไปกวนเขาหรอก
ไปแม่ ไปละป้า
พ่อ พ่อเอก ปิ๊บปิ๊บ
เราไปนั่งก่อนแม่แม่หน่อยได้หมด
โอ้พ่อเอกล็อกรถ
พ่อเปิดรถนะ
พี่เต๋านั่งหน้าเลย
กลับมาสอง ไปสี่คนกลับมาสองคน ส่งไปสองคน แม่
ขึ้นรถแล้วจ้า
ขอเอาเครื่องนั้นให้หลานถ่าย TikTok ไว้เด้อ พ่อ
ฮะ
เอาโทรศัพท์เครื่องนั้นถ่าย TikTok นี่เด้อ
ถ่ายตอนนี้ป่ะ
บอสตอนหัวสนามบิน
ได้
TikTok หลานที่ส่งอ่ะนะพ่อนะ ใช่
เทือนี่ให้แป๊บนึงแป๊บนึง
ที่แรกแล้วนั่งท้องอยู่นะว่าสิรอดอยู่บ่น้อแต่งหน้าเอง
ค่อยๆเฮ็ดแบบบ่ฟ้าวมันเฮ็ดได้อยู่
สองชั่วโมง
ไอ้กี้ก็ยังแต่งได้เนาะ
เอ้าพี่แองจี้แต่งก็
ซ้ำนี่มันก็บ่ได้อันนี้เด้มันก็งามเลย
ชั่วโมงหนึ่งคือกัน นี่งามแล้ว อืม ค่อยๆปรับไป ไล่ดังนักเกินไปนะ จมูกมันดำไป
เออนั่นซับบ่
อืม เดี๋ยวอีกจักหน่อยมันจะอ่อนลงอยู่
ไปต่อเอาอยู่สนามบินเลย
เอา ทิชชู่แล้วก็พับๆนิดนึง
เดี๋ยวอีกสามนาทีสี่นาที
เราต้องบอกกันได้นะคะ อะไรที่ ไม่ดีเราก็ต้องบอกกันได้นะคะ เรามอง พี่หมุนอิงมองว่าเออมันเข้มไปสำหรับงานกลางวัน มันบ่คืองานเทิงเวที
เอาแม่หน่อยเดี๋ยวเอาเงินให้บ่
ถ้างานเทิงเวทีอันนี้เด้อ
เอาให้อยู่จ้ะ
โอเค
พ่อเติมน้ำมันบ่
มันมากกลับมาได้บ่ เออ
มื้อนี้เป็นมื้อเดินทางจ้า น้องอิงก็เลยต้องเดินทาง ไป
ไปกทม
ไปกทมจ้า
ไปไกลกว่าหมู่อีก
อืม
ไปสาม
หมู่ไปไส
แล้วนำหมู่นี่บ่
หมู่เขาไปเพชรบูรณ์
หมู่เขาไปเพชรบูรณ์ เดี๋ยวอีหล่าก็นำไป
ให้แม่เต๋าถือกล้องให้
มื้ออื่นเช้าจ้า
เอ้า สามนาทีเอ้า
มื้ออื่นเช้าเดี๋ยวอุ๋งอิ๋งก็จะนำไปเพชรบูรณ์ไป
มา ต่อ
หล่มสัก อั่น ช้างตะลูดบ่พ้อ
ไปหม้องซ้ายตั่ว
สร้าง
ช้างตะลูด มันเป็น
สร้างมันลม
มันเป็น มันเป็นบ้านที่โนนแบบ โนนมันสูงแรงแหม ทางมันจะเป็นแบบ
สร้างมันยางลงมามันก็มือลงมันก็เลยว่า
มันจะตะลูดลงเขาแหม
อุ้ย คือว่าจั่งซั้น
อืม แต่แม้ แม้ขนาดช้างยังตะลูดน่ะ อุ๋งอิ๋งคิดเบิ่งว่าทางมันจะแบบว่าชันขนาดไหนอะ
อุ้ย พ่อ
ชันแรงพี่หมอนเคยไปแล้ว
มืออื่นต้องผ่าน
แต่ว่าไปตอนเช้ามันบ่เป็นหยังมันบ่คือตอนค่ำดอก
มืออื่นต้องผ่านเขาน้ำหนาว
แม่น ทานข้าวน้ำหนาวจ้า
คันแม่นเราไปตอนค่ำนะวะ
เ
บ่เป็นหยังเคยผ่านมาแล้ว
มัก มักหลายยามเลา อั่น ยามเลา อั่น ตื่นเต้นอิหยังแหม
เคยผ่านมาแล้วโอ้อันเที่ยวว่าหันนะ
เที่ยวว่างหั้นเราไปพ้อช้าง
ผ่านแล้วหนูนอนหลับหนูบ่ได้อันนั้น
เสด็จแบนว่าหันกับถามถามมาน่ะ
อันที่ อันไปสะเดิดแบนนั่นล่ะ
โอ๊ยแม่น้อย
นอนหลับ
อั่น แม่น้อยใจคว่ำใจหายอุ๋งอิ๋งหลับปุ๋ยแล้ว ช่วงมินิคอนเสิร์ตกับสะเดิดแบน จ้าพี่น้องฝากวันที่สิบสองนะคะ
สอง
ผู้ใดมาได้มาหน้างานจ้า ยังมีบัตรอ่อนขายหน้างานคือเก่า ยังมีตั๋วขายหน้างานเหมือนเดิมนะคะ มีบัตรขายนั้น ราคาเท่าไหร่นะหนู
ร้อยยี่สิบบาท
ร้อยยี่สิบบาทบ่แพงเลยจ้าพี่น้องจ๋า ผู้ใดมาบ่ได้ เข้ากลุ่มปิดจ้า กลุ่มปิดทักไปได้ที่เพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจนะคะ ฝากแหน่เด้อจ้า บ๊ายบาย